อ๋อลินค่ะมาหาไฮ
ไปนะ
พับไปก่อนพับพับ
เอาไปก่อน
เออไม่มีไลท์บอลค่ะตามให้ต่อ ตามให้ต่อตามให้ต่อ ตามให้ต่อ
ผม
เออซื่อโอ้โอ้ติดตามให้อยู่ เออไม่ไม่โดดไม่โดด ใครโดดใครโดด โอ้ยรู้อีก อยู่กับไฮสวนสนุก
ปั่นคนละเครื่องไฮปั่นคนละ
ครับให้วิ่งให้วิ่งโอ้ให้ล้มให้ล้ม
สามเครื่อง ยัง
มาบ้านใหญ่ ตามให้อยู่
ลุกตึง
โอ้โอ้ ตึงใกล้ล้มตึงใกล้ล้มให้ขึ้นบ้านใหญ่ เฮ้ยเขายังตามให้อยู่ ตามให้อยู่ตามให้อยู่
ทึบเครื่องแล้ว
โอ้ให้ล้มให้ล้มให้ล้ม โอ้ไม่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 พี่ไม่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 เออตันไหมปลดกำบังกูซะ
<laughs> ไม่นะ
ขึ้นบ้านใหญ่อีกครั้ง วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ยทุบไม้ค่ะ
ผมปั่นอยู่เครื่องข้างบ้านเล็ก
ทืบไม้
ตรงไฮเฟสสอง
ให้ ใช่ เออเฟด หลงให้ค่ะให้โดดไม่มีรอยเท้า ให้โกหก ตามให้อยู่ เออเออเอออีกแล้วคุณชายคุณชาย บ้าเอ้ยเฮ้ย เออสุดยอด เย่คุณชายเลย
เอ๊ะเกือบแล้ว
เฮ้ ย
เกือบแล้ว